สวัสดีครับ ผม NR Bike นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูจักรยานที่เราเตรียมส่งมอบนะครับว่าเราได้ จัดเตรียมนะครับแล้วก็เก็บงานนะครับอะไรบ้างให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญครับรถญี่ปุ่นรถแม่บ้านแต่ละคันเนี่ยมีจุดเด่นแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ผมขายแล้วนะครับซึ่ง ก็เป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผมก็เอ่อเรียกว่า เป็นคนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะก็รู้ว่าเรามีจักรยานก็ มา ขอดูแล้วก็มาซื้อไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็เก็บงานก่อนที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมซึ่ง รถคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรที่เราใส่ใจแล้วก็ดูแลจน ใช้การได้ดีแล้วบ้างนะครับก็บอกก่อนนะครับว่าเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งรถมือสองญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความทนทานนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าคุณภาพสูงมากๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับปั่นลื่นนะครับปั่นแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะใช้มันต่อเรื่อยๆนะครับหลายๆครั้งที่ เราใช้จักรยานไม่มีคุณภาพเนาะส่วนมากก็จะใช้ไม่นานก็เบื่อก็ทิ้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับจอดทิ้งไว้ก็เห็นมาเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ผมก็จะขอสาธิตฟังก์ชันการใช้งานนะครับว่ารถญี่ปุ่นแต่ละคันเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกก็คือ ไฟหน้าเลยนะครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็อาศัยดุมล้อในการปั่นไฟนะครับดุมล้อตรงนี้นะครับผมเมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นเคยกับรถที่ใช้ไดนาโมเนาะดันไดนาโมไปแปะล้อเพื่อปั่นไฟนะครับอันนั้นก็ปั่นแล้วฝืดนะครับผมก็โบราณแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันนี้ยังมีไดนาโมรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็ไม่ค่อยฝืดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับแบบอัตโนมัติเป็นดุมโซล่าแบบนี้นะครับก็จะ ปั่นลื่นนะครับแล้วก็สวยงามเท่ด้วยนะครับผมใช้ยังไงนะครับทุกครั้งที่ล้อหมุนครับไฟก็จะมีการติดแบบนี้นะครับสว่างมากนะครับเพราะเป็น แอล อี ดี นะครับผมก็ ไฟหน้ารถญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็น แอล อี ดี มาตั้งนานแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่ผมขายจักรยานมาห้าปีนี้ก็เจอมาตั้งแต่ปีแรกๆที่ขายเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนาะรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็เพิ่งนะครับจะมาเรียกว่าเป็น ยุคสมัยของหลอด แอล อี ดี เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับความจริงแล้วจักรยานนี่ล้ำหน้า ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี นะครับก็ข้อดีคือทนทานนะครับไม่ค่อยเสียนะครับผมไม่ต้องมากังวลเรื่องหลอดขาดนะครับก็ เป็นออโต้ด้วยนะครับท่านสามารถตั้งออโต้ให้ติดเฉพาะตอน ตอนมืดก็ได้นะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เพียงแค่ท่านเลื่อนเปิดปิดเซ็นเซอร์เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ control ให้มันติดเฉพาะตอนแสงน้อยก็ได้นะครับผมต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของเกียร์นะครับ หลายๆท่านที่ใช้รถแม่บ้านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเกียร์เนาะนะครับ เกียร์ก็มีอยู่ที่ที่มือบิดมือบิดที่ฝั่งขวานะครับผมคันนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันไหนที่ เกียร์เสียเราซ่อมก่อนอยู่แล้วนะครับ สายเกียร์ฝืดนะครับ ก็จะจัดการ ซ่อมแล้วก็แก้ให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าคันไหนที่สายเกียร์เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ฝืดหนักมากนะครับ เราก็เปลี่ยนสายเกียร์เลยนะครับผมคันนี้ ก็ ใช้สายเดิมๆนะครับ แต่ มันเรียบร้อยมากนะครับ คือสายเกียร์เนี่ยลื่นเหมือนสายใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมบิดเกียร์ก็ปุ๊บง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง close นะครับ ให้ท่านดูใกล้ๆนะครับว่าเกียร์ของเรานะครับ ทำงานยังไงบ้างเนาะ ครับก็ด้วยมุมกล้องอาจจะไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ ก็ ให้ทุกท่านลองดูนะครับคันนี้เกียร์ของเราเรียบร้อยใช้งานพร้อมใช้งานจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วันนี้ตัวเป็นๆมา ทำให้ดูเลยนะครับผม ปกติเราเจอกันแต่ใน Facebook นะครับ จะไม่ ไม่ไม่เคยยังไม่เคยเปิดตัวออกสื่อนะครับคลิปนี้คลิปแรกเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เกียร์ใช้ได้แล้วก็ดีมากๆนะครับ เบรกเบรกก็เช็คทุกอย่างเลยนะครับผม เอาละนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีจุดไหนที่น่าสังเกตอีกบ้างนะครับ ในส่วนของการใช้งานจักรยานญี่ปุ่นนะครับผม เอาละนะครับ ก็ เราถ่ายกันแบบเรียวๆเลยเนาะ ไม่ ไม่ได้ตัดต่อเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ก็ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ จุดเด่นของจักรยานญี่ปุ่นนะครับ หลายท่านถามเข้ามาเยอะนะครับ เบาะนะครับ ที่เวลาเราถ่ายรูปเนาะเรายกเบาะสูงไว้ก่อนเพื่อให้รถดูหล่อนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านก็จะกังวลว่าเบาะมันสูงเกินไปไหมนะครับ ปรับได้หรือเปล่า หรือว่า ตั้งเบาะมาให้เลยได้ไหมนะครับ อ่าเพราะว่าเราอาจจะชินกับจักรยานไทยเนาะที่มักจะเป็นแบบที่ต้องใช้ประแจขันนะครับ แต่รถญี่ปุ่นนะครับ ท่านไม่ต้องใช้ประแจขัน เอามือหมุนบิดได้เลยนะครับ ปรับเบาะสูงต่ำตามความต้องการนะครับ หมุนตรงนี้เพื่อคลายให้ แกนหลักอานหลวมนะครับ แล้วเราก็ยกเบาะขึ้นลงตามที่เราต้องการ แล้วก็หมุนกลับให้แน่นแค่นี้ครับง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นจักรยานที่เราพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ แล้ว ถามว่านะครับ ผมทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ ดูก่อนเลยนะครับ ดูสีสันสวยงามนะครับ จักรยานของเรานะครับ อ่าทำไม ถึงดูสวยดูใหม่นะครับ อันนี้ก็มีที่มาที่ไปเนาะ อย่างแรกเลยครับ เราก็ มีการขัดอย่างดีนะครับ มีการขัดคราบสนิมต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ มีการ ทำความสะอาดลงแลกเกอร์นะครับ ให้กับสีดูเงาดูใหม่นะครับ แล้วก็ ยังไม่ยังไม่เท่านั้นนะครับ ผมก็ยังลงน้ำยาขัดสีด้วยนะครับผมก็ทำให้รถของเราดูสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำ คร่าวๆนะครับ ในส่วนของจักรยานของเราวันนี้นะครับผม ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ไม่ได้มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ นึกอะไรได้ก็พูดไปนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้การแนะนำจากการรีวิวนะครับ จักรยานของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจซื้อจักรยานนะครับ ก็สามารถติดต่อกันที่ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ห้า สอง สี่ หก นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ